อืมอืม อืม
ไอ้เหี้ย ตัวประกันไอ้สัตว์
ใช่ อ่ะรอสอบตอนเย็นอย่างเดียว
เฮ้ยเหี้ย
อ่านแล้ว โอ้
กูจะบ้าตายเวน
You need to protect the hostage. Secure the room.
โอ้ยไหนอ่ะกูเปลี่ยนแนวบ้างเล่นวีจิว
เออ มึงต้องขึ้นไปปิดแฮทนะเล็ง ข้างบนอ่ะ
อืม
ปิดปิดไอไอหลังคาเนี่ย
Hostage location compromised.
ไอเหี้ยมันมาละ เนี่ยตรงเนี้ย
Down to ten seconds.
ขึ้นทางไหนวะ
นี่ขึ้นบันไดตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปปิดให้กูไปปิดให้
Five seconds to insertion.
เออเพื่อนปิด แล้วนี่หว่า
Op four has located the hostage. Prepare for contact.
เหี้ยแม่งเห็นหมดเลยสัตว์
Putting on a show. Playing my trump card.
เหี้ย
โอ้โหเหี้ยโซเฟียไอสัตว์ โอ้ไปนะ
ไอ้เหี้ย
กดกดดับมือถือกันเดี๋ยวมันได้ยินมึง <laughs> อาลีบิ เออทางนั้นมีประมาณสองตัวมั้งเออ สวย มีอีกนะ ระวังระวัง See that shit สวยเล้งระวังนะไอ้เหี้ยแม่งเจาะหัวเลยไอ้เหี้ยเพื่อนแม่งปิดทาง
กูโดนใครสแกนวะเอ้าอื้อหือ
ดูกล้องให้ไม่เจอมึงปีเมดอ่ะ
อืม
ไอ้เหี้ยแล้วทำไมมันเฝ้าห้องอ๋อ
โอ้ กูโดน กู กูโดนใครสแกนนะไม่รู้อยู่ในห้องนั้นนะ
เฮ้มันน่าจะเอาโดรนมาสแกนแหละ
เดี๋ยวแล้วนั่นอะไรอ่ะ ไม่แต่กูเป็นวีจิวนะกูกดแล้วด้วยนะ
เออไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยไม่ได้ skill เอ๋ยไอ้เหี้ย skill ไม่ทำงาน
Fifteen seconds left.
มันต้องเข้ามาเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนึงตรงนี้ตรงนึง
One friendly remaining.
สองตัวเลยสองตัวเลย
Op four, last op.
สวย
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
เนี่ยฝั่งนู้นมันเล่นไม่ค่อยเป็นนะมันไม่ยิงกล้องข้างนอกเลยเดินโดนกูดัก spawn kill ไอ้เหี้ยมึงเจอกูไอ้สัตว์วอลด็อกมากันเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเออเป็นด็อกก็ได้เหี้ยด่านนี้กูมีที่ spawn kill เจ๋งๆอยู่ไอ้เหี้ยเป็นจุดจุดฟรีเหี้ยถ้ามันเกิดตรงนั้นอะฟรีตัวหนึ่ง
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
ห้อง นี้ต้องเจาะรูตรงนี้เจาะตีนเจาะหัวนะ
จอดตรงนี้เหรอ
อืมไอ้เหี้ยยายายาไอ้เหี้ยแม่งเออเล้งมีลูกสองปะยิงยิงให้มันเดินให้มันเดินได้อะเหี้ยเนี่ยข้างล่างเนี่ยข้างล่างเนี่ย
Hostage location compromised. Ten seconds left.
ไอ้ เหี้ยโดนเข้าไปเต็มเลยสัตว์
Five seconds. Op four drone located the hostage. Prepare to engage.
เฮ้ยมันมาชั้นสองมันมาชั้นสอง
กูอยู่ชั้นสอง อ๋อไม่กูอยู่ชั้นหนึ่ง
ไอ้เหี้ยแม่งเดินมาจ้าเอ๋กูไอ้สัตว์โอ้ยเหี้ย ไม่
อันนี้คืออะไรวะ
อันนี้คือหุ่นปลอมหุ่นปลอมของเพื่อนถ้าถ้าศัตรูยิงมันจะโดนไอ้ฝั่งนู้นจะโดนแท็ก
อันนี้คืออะไรวะ
เล็กมันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะมันมันอยู่ไอ้ฝั่งที่มึงหันหน้าไปอ่ะเออมึงลงบันไดตรงนี้ไปก็ได้ ลงลงบันไดซ้ายนี้ไปแล้วก็ไปอ้อมอ้อมขึ้นขึ้นไปดักหลังแม่ง เนี่ยกด skill แล้ววิ่งไปเลย เออ ไม่ใช่ไม่ใช่ทางนี้ ซ้ายซ้ายซ้าย เออ ปัดคอปัดคอกด F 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 ค้างที่มัน สวย เนี่ยทีนี้มึงจะรู้ละว่าศัตรูแม่งอยู่ไหนบ้าง
ไหนอะไม่เห็นมีเลย
นั่นน่ะ ซ้ายซ้ายนั่นน่ะน่ะเห็นปะข้างบนนั่นน่ะ เล็กๆอ่ะนั่นน่ะ
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อันนั้นเพื่อน <laughs> มันมันจะเป็นรูป
Op four, last operator standing.
ไอคอน ไอของตัวมันอ่ะเออ ฝั่งนู้นเหลือตัวเดียวละ อยู่อยู่อีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งเมื่อกี้แหละ
สัตว์ทางไหนวะ
เดินเดินเดินกลับไปที่เดิมอ่ะเดินกลับไปที่เดิม เดินไปเลยเดินไปเลย เนี่ยตรงตรงไปทางเนี้ยเออ เออตรงตรงไปเรื่อยๆเนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงนี้จะมีบันได เนี่ย กดย่องเลย
Down to fifteen seconds.
ไอ้ skill ไปเลย ไอ้เหี้ยแม่งตายแล้ว
Op four eliminated.
ไปนะ
Mission successful.
มึงอย่าไปโดนไอ้เหี้ยนั่นนะเว้ยเคมออ่ะไอ้สัตว์ <laughs> พี่เบสเลยนะ หมาจ๊กด๋อยไอ้เหี้ย
อืม
เฮ้ยมึงฆ่าไปห้าตัวแล้ววะ <laughs> กูยังไม่ทันทำเหี้ยอะไรเลยตอนนี้ไอ้สัตว์
มึงไปไหนวะ
เออ กูจะเล่นตัวอะไรดีวะเล่นอามารุก็ได้เหี้ยด่านนี้ กูทะลุไอ้สัตว์ แอชมันมี skin อย่างนี้ด้วยวะเนี่ย
Need to find the hostage.
ชั้นบนแน่เลย หรือไม่ก็ใต้ดินเหรอเฮีย
Ten seconds before insertion. Five seconds to go. Rescue attempt is a go. Find and secure the hostage.
ใต้ดินใต้ดิน นี่ไง เฮ้ยมีคำคานด้วยไอ้เหี้ย โดนกูแท็กไอ้ควาย ระวังนะ เดินเวลาจะเข้าประตูอะเช็คต้องเช็คไอ้นี่ อะไรวะ โอเคเพื่อนยิงกล้องละ ไอ้เหี้ยแล้วกูเอาอามารุมา เยี่ยม มีเจาะปะ เล้งมีเจาะปะ
ไม่มี ไม่มีกูเช็คเราอ่ะ
มีกด skill แล้วเห็นตีนปะ แถวเนี้ยแถวเนี้ย
ไม่นะไม่มีไม่มี
ตายตายตาย ซ้ายเอ้ยขวาขวาขวามีตัวนึง โอ้ยเฮียกูโดน หายอะ
เอออะไรวะ
ก็กูแฟดกูแฟด
Hostage located.
โอ้ยเฮียสองตัวเลย มามามา บอย แล้วเพื่อนแม่งทำเฮียอะไรวะเนี่ย เอ เอฟ เค ตัวหนึ่ง ไปนะ ไปนะ
One friendly operator remaining.
ไอ้เฮียนี่น่า จะเพิ่งเล่นแน่เลยสัตว์ หรือไม่ก็เน็ตกากอะ ปิงแม่งเก้าเจ็ดไอ้สัตว์ แม่งทำเหี้ยอะไรวะเนี่ ย
We have been eliminated.
What the fuck
Need to locate the hostage.
ชั้นบน ฝั่งห้องคอมอ่ะฝั่งเนี้ย
Hostage located.
มิว
Insertion in ten seconds.
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
Five seconds to insertion. Hostage located. Operational clearance granted.
เฮ้ยตรงนี้ตัวหนึ่งเว้ยไอ้เหี้ยข้างบนข้างบนโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์
โนสแกนกูหากล้องไม่เจอด้วยไอ้เหี้ย
ไปนะ <laughs> น่าขวาขวาขวากล้องกล้องอยู่ขวาเล็งเล็งเล็งนั่นน่ะเออกระพริบกระพริบนั่นน่ะไอ้เหี้ยยี่ปะนะมึงใช้กระสุนจริงก็ได้ไหมไอ้อย่างนั้นอะไปเลยดันเลยไอ้เหี้ยสามสิบวิอ่ะไม่มีมันมีมันมีลมตัวหนึ่งชั้นล่างอ่ะไอ้เหี้ยนั่นแหละใช้แม่งไปเลยเหี้ย
Fifteen seconds remaining. Ten seconds remaining.
ตาย
Friendly, last operator standing. Five seconds remaining.
ไอ้เหี้ยยีบานามึงไม่เห็นแกดเจ็ตจริงดิไอ้สัตว์
มันได้ยินเสียงกูเหรอ วะ
Run out of time.
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรเว้ยเราเป็นฝั่งกันละไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์ดัดเดียวฝั่งกันไอ้เหี้ย <laughs> เว้ยพูดพูดอย่างงี้ทุกรอบเลยสัตว์ไปนะเบดรูมห้องเหี้ยนี่อีกแก กูจะไป spawn kill อะไรเฮียนี่จุดสุดโหด กูต้องได้สักตัวไว้เฮีย เหยียดหยามกูว่าเกินไปไอสัตว์ เฮ้ยเฮียนี่ ยิงกูเป็นไก่เลย
Fortify the room. You need to keep the hostage secure.
No time to New camera feed up and running.
Ten seconds remaining. Five seconds to insertion. Hostage location secure. Op four has eyes on the hostage.
โอ้โหโคตรซวยเลยออกมาเจอต็อกเก็บี้พอดี
Smile for the camera.
One friendly operator remaining.
โอ้ยเฮียแม่งจะตายแล้วไอสัตว์โอ้ กูยิงใครไม่ได้เลยตาเนี่ยไอเฮีย
Mission failed. All friendlies were eliminated.
ไอสัตว์ ฮะ พี่ผายตายโหง พี่เบไว้จบใจ
กูเดินไปเยี่ยมแบบแต่กูหาห้องทิ้งไว้
เออ